สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอให้พลังงานของไพ่ดึงดูดเจ้าของดวงนี้เจ้าของพลังงานนี้ ให้ดูคลิปนี้และสนใจคลิปนี้และเข้ามาดูและพลังงานชุดนี้จะเป็นสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เท่านั้น ค่ะพี่หมออธิษฐานแล้วพี่หมอขอให้เจ้าของดวงและคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เท่านั้นเป็นเจ้าของดวงนี้และพลังงานของไพ่ชุดนี้จะไปเด้งหน้าฟีดของคุณเพราะนี่คือดวงของคุณก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเดี๋ยวมาดูพลังงานของไพ่กันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณและดวงของคุณในช่วงเร็วๆนี้จะเป็นอย่างไรบ้างพี่หมอจะเปิดให้3ใบนะทุกคนเข้ามาแล้วก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเสร็จคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไว้นะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยสำหรับไพ่ใบแรกนะคะปึ๊บ ว้าวไพ่ใบแรกขึ้นไพ่2ไม้เท้า ช่วงนี้การเจรจาตกลงอะไรของคุณในช่วงนี้สำเร็จคำพูดมีเสน่ห์พูดคุยตกลงเจรจายื่นเรื่องเอกสารมีข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนสำหรับใครรองานได้งานใครกำลังมองหาหุ้นส่วนคุณจะได้หุ้นส่วนที่ดีอย่างแน่นอนและก็ยื่นเรื่องเอกสารทุกๆอย่างจะอนุมัติและราบรื่นและคุณจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะคุณจะได้พลังงานได้เรื่องราวดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะเร็วๆนี้มาดูใบที่2กันว้าวการตกลงเจรจาอีกแล้วไพ่2ถ้วยใครมีปัญหากับแฟนใครมีปัญหากับคนรักใครมีปัญหาเรื่องงานไหม คุณจะแก้ไขได้คุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนไพ่2ถ้วยคือการเจรจาการตกลงการไกล่เกลี่ยเรื่องราวใดๆทั้งสิ้นก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณจะราบรื่นหรือคุณปรารถนาสิ่งใดและต้องใช้คำพูดหรือการเจรจาในการตกลงจะสำเร็จนะคะช่วงนี้บอกเลยว่าคำพูดของคุณนะคะไพ่ขึ้นทั้ง2ไม้เท้าและ2ถ้วยแบบนี้คำพูดของคุณค่อนข้างมีเสน่ห์และยอดเยี่ยมมากๆสำหรับใครมีแฟนมีคนรัก มีดวงอุปถัมภ์ที่ดี คุณพูดคุณเอ่ยคุณขอสิ่งใดในช่วงนี้สำเร็จและอาจจะได้ของชิ้นใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นพลังงานที่ดีมากๆเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่3กันพลังงานของไพ่บอกว่าว้าวการเริ่มต้นอัศวิน1ไม้เท้าคุณจะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆงานใหม่ๆหรือใครที่สามารถ move on เกี่ยวกับเรื่องความรักได้เบื่อความรักเก่าๆมีปัญหามายาวนานถ้าคุณ move on ได้คุณจะได้เจอคนใหม่คนที่ดีคนที่ทุ่มเทเปใจและเปเงินให้กับคุณแล้วก็ทุ่มเทความรักให้กับคุณใส่ใจคุณแบบมากๆสำหรับคนที่ move on เรื่องความรักได้คุณจะเจอโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆและใครกำลังจะเริ่มลงทุนธุรกิจคุณจะ เห็นธุรกิจของคุณขยับขยายเดินหน้าเจริญรุ่งเรืองหรือร่ำรวยทางด้านธุรกิจการงานหรือการลงทุนของคุณอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้และ รู้สึกว่าพลังงานนี้ชอบและตรงใจเป็นสิ่งที่คิดเป็นสิ่งที่อยากจะทำพอดี พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขอให้ทุกคนโชคดีบ๊ายบายค่ะ